Colocasia black coral นะคะ ใบเขาจะมีความเงากำมะหยี่นะทุกคน สวยมากเลย ดูสิคะ ว้าว ตัวนี้เป็น Alocasia white lava นะคะ กับแนนซี่ก็คล้ายๆกันนะทุกคน หรือจะเป็นตัวเดียวกันก็ไม่รู้ เนาะแนนซี่ก็จะมีความเป็นลายอย่างนี้แหละทุกคน white lava ก็เหมือนกันนะคะ สวยมากเลยดูสิ งามมาก ไหลเขาค่ะ ยั้วเยี้ยเยอะแยะเลย ว้าว คน พระเอก Alocasia ค่ะ พศนี้นะ ต้องมี Alocasia pharaohs ค่ะ สวยมากเลยทุกคน ดูสิคะ ความสวยนะน้องนะ ดูสิ เธอดู โอ้โห ตอนเนี้ยหกไหลแล้วนะ ดูสิคะ สวยมาก โอ้ย อีพ่ออีแม่ข่อย เบิงเบิงนี่ หน้าเพิ่นกำลังยุ่มทุกคน มันสิเป็นคือจังหน้ากากนี่แหม หน้ากากฟาโรห์นะคะ สวยมาก สวยเบอร์8เบอร์9เบอร์10สวยอ่ะ เลิศเลิศ